กราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญ และท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวผลงาน พระ งานเลี่ยมพระกรอบทองนะครับ ประซุ้มตาฝังเพชรนะครับ แล้วข้างๆก็จะฝังเพชรเป็นเหมือนเป็นเขี้ยวของสิงห์นะครับผมแล้วข้างล่างก็จะฝังเพชรเป็น เหมือนเชิงดอกพิกุลนะฮะชุบขาวสองสีนะฮะ กรอบด้านข้างจะเป็นพันเกลียวเชือกนะฮะ ขอบก็จะจุนทรายนะครับ ตัวองค์พระเป็นหลวงปู่ทวดนะฮะ วัดช้างให้นะครับ ตัวเนื้อองค์พระเป็นน่าจะเป็นทองเหลืองนะฮะ โอเคครับก็ประมาณนี้ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะฮะท่านใดสนใจดูภาพเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ แล้วก็หรือเบอร์โทรศัพท์ติดต่อโดยตรงนะครับ แล้วก็มี location ด้านล่างเช่นกันนะครับผมส่วน LINE แอดเดี๋ยวผมจะขึ้น QR code ไว้ บนคลิปให้เลยนะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้ครับ สวัสดี